ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Ragnarok Classic เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครไนท์สายคีนะครับในงบประมาณ 1M นะครับ ก็ไอเทมสวมใส่ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะใช้เป็นดาบมูลานะครับ อันนี้ก็ 500K นะครับ ดาบนี้จะบวก critical 30% นะครับ แล้วก็ Attack Speed 8% นะครับ แล้วก็ตัวดาบมีพลังโจมตีอยู่ที่ 155 นะครับ แล้วก็เป็นเซต เสื้อกล้ามกางเกงในนะครับ อันนี้จะบวกฟรี 10 นะครับ แล้วก็บวก AG 5 นะครับ รองเท้าแก้วนะครับ อันนี้จะบวก luck 5 นะครับ ก็จะช่วยเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็อัตรา critical ของเราได้นะครับ ต่อมานะครับประดับจะเป็นปลอกคอนะครับ ก็จะบวก AG 1นะครับ ใส่2ข้างก็เป็นบวก AG 2นะครับ ส่วนหัวนะครับจะใส่เป็น โกดบันนะครับ อันนี้เป็น หมวกโกดนะครับ จะบวก AG 2นะครับ อันนี้ก็ประมาณ 150,000นะครับ แว่นผมจะใส่เป็นแว่นกันแดดนะครับ อันนี้ก็ซื้อได้จากเมืองอาบาต้านะครับ ส่วนปากก็จะใส่เป็นซิกาเลตนะครับ ก็เพิ่มพลังป้องกัน monster ธาตุ insect นะครับ 3% นะครับ ก็กันแมลงนะครับ ก็ในส่วนของ status นะครับ ก็จะมี strength นะครับ 30 นะครับ ที่อัพ 30 ก็เพราะว่า ช่วงต้นเกมนะครับ ตอนเป็น Swordsman นะครับ เรายังใส่มูลาไม่ได้นะครับ เราจะใช้คาตานะในการเก็บเวลนะครับ ก็เลยอัพไป 30 นะครับ เพื่อให้มันเป็น damage เสริมนะครับ แล้วก็จะแบกน้ำหนักได้มากขึ้นนะครับ AGI ผมจะลงไป 99 เลยนะครับ เพื่อความเร็วในการโจมตีแล้วก็หลบหลีกนะครับ ส่วนค่า DEX กับค่า luck เนี่ย ผมลงไปแค่ 20 นะครับ แล้วก็ไม่น่าจะลงเพิ่มแล้วนะครับสำหรับ DEX แล้วก็ luck นะครับ ก็ค่า DEX เนี่ยที่ผมลงไปก็เพราะว่าตอนที่เป็น Swordsman นะครับ ถ้าเราไม่ลงเลยเนี่ย มันจะเก็บเวลได้ลำบากมากนะครับ นอกจากว่าเราจะมีการ์ดมัมมี่หรือว่าจะมีของที่ ของสวมใส่นะครับ ที่บวกค่า hit rate นะครับ อันนั้นก็ปล่อย DEX ไป1เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้นะครับ แต่อัพไว้หน่อยก็ดีนะครับ เวลาเราไปเจอมอนเยอะๆนะครับ อย่างเช่นไฮออกซ์นะครับ เราก็จะได้ลากและโบได้นะครับ DEX 20 ก็ผมมองว่า ก็เพียงพอแล้วนะครับ พอจะโบโดนได้แล้วนะครับ แล้วก็ luck ประมาณ20 นะครับ ไม่ควรจะเกิน 30 นะครับสำหรับค่า luck นะครับ ส่วน critical rate นะครับอยู่ที่ประมาณ 40 นะครับ ก็เราเป็น Knight นะครับมันทำคีร้อยไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ก็ไปถามอาจารย์หลายๆท่านมานะเขาก็บอกว่าเนี่ยประมาณ30กว่าก็ใช้ได้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน Attack Speed นะครับผมจะอัพ AGI ไป99นะครับแล้วก็กด skill พวก two hand quick นะครับแล้วก็กินยาเขียวนะครับ มี AB ก็จะได้ประมาณ188เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไป เวลกันเลยดีกว่านะครับ ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่แมปแมวน้ำนะครับ ก็ Attack Speed ตอนนี้อยู่ที่187นะครับเดี๋ยวผมจะลองกด Two Hand ดูนะครับ ได้เป็น184แล้วนะครับ กดยาเขียวนะครับ นี่ครับได้เป็น188เลยนะครับ ก็ ของธรรมดามากเลยนะครับ แต่ว่า ความเร็วในการโจมตีนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใส่รองเท้าเทมเอจิเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาตีแมวน้ำดูนะครับ ก็ถือว่าตีได้รวดเร็วใช้ได้เลยนะครับ ด้วย Attack Speed นะครับ188นะครับ ก็อันนี้อย่าลืมนะครับว่าผมใช้ยาเร่งเขียวนะครับ เพราะว่าด้วยเลเวล ที่มีแค่77เนี่ยมันไม่สามารถ ที่จะกดยาเร่งแดงได้นะครับ ผมก็เลยต้องใช้เร่งเขียวนะครับ Attack Speed มันก็จะได้188นะครับ ถ้ากดเร่งแดงได้เมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะ น่าจะได้ถึง189เลยนะครับ ก็เกือบเกือบ190เลยนะครับ ถ้าใส่รองเท้าเทปอีกนี่ก็เป็น190พอดีนะครับ แต่ตอนนี้คนเยอะกว่ามอนแล้วครับ นี่นะครับ ก็เหมาะมากนะครับที่จะเอาไว้ใช้เป็นสายหาของนะครับสายฟาร์มอะไรแบบนี้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยววันหลังมีอะไรน่าสนใจผมก็จะมาลงคลิปอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ